โอ้ โอ้ยน้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องคอยเสียงย่านย่านฟ้าห้องแห้งเสียงเต้นเต้นว่าแม่นฟ้าห้องเล่นบ่เห็นลาย แม่นยางมา ดึกก็ดึกมาแล้วเสียงแซวแซวสงัดเงียบระเบียบนับมือตื่นขึ้นมือสิล่วงเกินฟ้ามันห้องเยินเยินสิฟ้าทงหน้าเคินฝนบ่มาห้วยห้ำแผ่นดินก็เลยแห้งใบสะแบงตกลงต้นไปน้ำล้มเฟืองแล้วเซินสู่เพิ่นนางบ่เบาพ่อได้จังเสียว นกเขาเศร้ากินเขากินดินก็ยังใหญ่ไก่เศร้ากินเขากองมองสิเอิ้นสังป่าตามันขาวคือฝ่ายนุ่งย่างกายเป็นกำใจคนขำกว่าน้ำนั่นไผแล้ว สี่สองเห็นบุญมา ความเบาเล่นอย่าถือว่าความจริงเด้อชายเสียงบ่ท่านมีขาอย่าว่านั่งเป็นบาพันนานาเป็นก่อนจังอานิจังจังบ่เที่ยงธาตุที่เป็นเครื่องใส่ตัวตั้งอังมโนตัณหาหุ่มสามประการจะไหลพานความสังหารโลภเลี้ยววนเกี่ยวใส่แต่กันเปรียบคือแสงพระจันทร์เทิงฟ้าเมฆาบังเบียดเปรียบคือเหมือนนาดน้องเป็นแก้วน้อยมานี่สันติหลอกคนใช้มาหลอกบังจะเอาน้อยแก้วลงล่างที่ฝุ่นไฟ ขั้นสีใสก็ให้ใสคือแก้วอย่าเอาข้ามมาแลติดแปดกันแต่ละหน่อยพ่อเหย่าให้เสื่อมเสียพักอีตู้ต้นเตี้ยเตี้ยยังได้ใส่แกงปลาหญ้าค่าแนวมันสูงให้คอยมุ่งกันน้ำแนวน้ำของกันหัวงัวควายบ่ให้ผ่านบุญเพ่งฐานแต่กี้รันหูสาย บ่ยังฟัง บ่ยังฟัง เสียงละข้างแก้มเสียงคองนั่นเสียงกองแก้มเสียงแซงอูแองตั้งไว้ทากระบวยหน่อยให้ลองร้อยน้ำหยาดย่อยห้อยสีไตตามหลังบ้างบ่มีคงค่าปลาบ่มีแนวเนื้อเกลือบ่เข้มปันนี่ผีกินกะบ่จมไผบ่สมยาเว้าเขาสิปล่อยให้หาลงเหลือแต่ว่าสิตุ่มระวังถืองูสารมันบ่คือแกงปลาสิป้อนสองลงส่วนบาดหานางส่วนเขาเตียงนอนซ่อนเสือย่านเป็นเสือหายหายบ่เห็นกาว่าแต่เศร้าพวกดอกเป้าสิไก่เราน้ำหันกบยังจันสิห่างไทยไก่ลาวย่ามหนาวไก่ย่ามหอนดงนอนสิไก่ทงฝ่าห้องทรงหนังคนคนเสียเยินให้ ต่อผู้ไหล